เวียร์ ศุกลวัฒน์เฉลยสาเหตุวิกกี้ตัดผมสั้นที่รู้แล้วเข้าใจได้ อีกหนึ่งครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นสำหรับครอบครัวของพระเอกมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาสาววิกกี้ ซึ่งสาววิกกี้ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเมื่อปลายปีที่แล้วตั้งชื่อน้องวิริน เราจะได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาเรื่อยๆผ่านทางอินสตาแกรม โดยล่าสุดก็พบว่าคุณแม่วิกกี้นั้นตัดผมสั้นเลย หลายคนต่างสงสัยและอยากรู้เหตุผลว่าทำไมคุณแม่ถึงตัดผมสั้นขนาดนั้น ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้ออกมาเปิดใจเฉลยถึงสาเหตุการตัดผมสั้นแทนภรรยาแล้วค่ะ โดยหนุ่มเวียร์ได้บอกว่าภรรยาอยากตัดเอง เวลาสระผมไดร์ผมใช้เวลานาน เลยตัดสั้นประหยัดเวลาจะได้มีเวลาไปเลี้ยงลูกทำอะไรก็คล่องตัวขึ้นสำหรับตนก็คิดว่าดี ถือว่าเปลี่ยนลุคไปด้วย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ